ทีมงานนั่นน่ะเอา
วันนี้ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยถึงที่มาของการทำปลาแดกแซบเฉลิมพลแซบนัว โดยข้อมูลจากนายเฉลิมพลมาลคำ ผู้บริหารปลาแดกแซบเฉลิมพลแซบนัว นางปฏิมาพรมาลคำ ฝ่ายการตลาดประชาสัมพันธ์ ปลาแดกแซบเฉลิมพลแซบนัว ทำให้ทราบว่าปลาแดกแซบเฉลิมพลแซบนัว เป็นปลาร้าแท้ หมักจากปลาแม่น้ำโขง ชีมูล สะอาดถูกหลักอนามัย เป็นปลาร้าปรุงสุกผ่านกระบวนการพาสเจอร์ไรส์ ปลาแดกของคนอุบล สูตรโบราณแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่น้ำกระเทียมดอง ไม่ใส่กะปิ ไม่ใส่ปู นายเฉลิมพลมาลคำ ผู้บริหารปลาแดกแซบเฉลิมพลแซบนัวเปิดเผย ปลาแดกแซบเฉลิมพลแซบนัวเกิดจากสมัยดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน เราเห็นจากชาวบ้านจับปลาได้เยอะ แต่ไม่มีตลาดจำหน่าย และที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นพื้นที่ที่มีทั้งแม่น้ำโขง ชีมูลไหลผ่าน ชุมชนที่อยู่บริเวณพื้นที่แม่น้ำไหลผ่าน ก็มีอาชีพหาปลา เป็นประมงเล็กๆ พอได้ปลามาเยอะๆ ก็เก็บไว้ได้ไม่นาน เลยแนะนำชาวบ้านให้หมักเป็นปลาร้า แต่ถ้าหมักไม่ถึงปี มันก็ไม่มีความอร่อย ไม่ได้รสชาติ โบราณบอกว่าปลาร้ายิ่งนานเท่าไหร่มันยิ่งอร่อย จากนั้นจึงแนะนำให้ชาวบ้านรวมกลุ่มนำปลาร้ามาทำเป็นพาสเจอร์ไรส์ เพื่อจะมาเป็นปลาร้าแบบทุกคนกินได้ สำหรับปลาแดกแซบเฉลิมพลแซบนัว ได้รับการการันตีความปลอดภัย มีใบอนุญาตให้เป็นปลาแดก OTOP ของมออุบล ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยใหญ่ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานียี่ห้อเดียวเท่านั้น ที่เป็นปลาร้าสินค้า OTOP อุบลราชธานี
สวัสดีครับ ผมเฉลิมพลมะละคำครับ ก็วันนี้มาพูดเรื่องปลาแดกแซบ อ่าครับน้องเมย์นะไม่ไม่ใช่ปลาแดกไม่ใช่ปลาร้านะครับ อันนี้ปลาแดกแซบที่การผ่านผ่านพาสเจอร์ไรส์เรียบร้อย ก็ เหตุผลที่เรามาทำตรงนี้คือว่าเรามีนโยบายไงในฐานะที่เคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน มาก่อนแล้วก็ แม่น้ำสามสายคือโขงชีมูลอยู่กับคนอีสาน อยู่กับพี่น้องชาวอุบลราชธานีมานานมาก แล้วก็แม่น้ำโขงก็อยู่กับพี่น้องชาวหนองคาย ทั่วทุกจังหวัดที่แม่น้ำโขงไปถึง และบ้านเราได้เปรียบเพราะว่าบ้านเรามีน้ำมูลอีกสายหนึ่ง น้ำมูลแล้วก็น้ำชี แม่น้ำสามสายที่หล่อเลี้ยงชาวอีสานมานี่ก็คือ การจับปลาได้เยอะๆไม่รู้จะไปทำอะไร ในฐานะที่เคยรับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ก็รู้จักว่าชุมชน ชุมชนของพี่น้องชาวลำมูลก็ต้องหาปลา เป็นเขาเรียกว่าเป็นประมงเล็กๆส่วนหนึ่งของภาคอีสาน ที่บางครั้งนะมันจะได้ปลามาเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะที่จะเก็บปลาพวกนี้ไว้ให้นานที่สุด ก็เลยมีความคิดว่าเออเราไปแนะนำชาวบ้านให้หมักเป็นปลาแดก ปลาแดกเนี่ยถ้าไม่ถึงปี มันก็จะไม่มีความอร่อย จะไม่ได้รสชาติ มันก็จะไม่เป็นนะโบราณเขาบอกว่าปลาร้าเนี่ยยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งอร่อย ฉะนั้นจึงแนะนำให้เขารวมกลุ่ม รวมกลุ่มกันแล้วก็สร้างเป็นกลุ่ม เพื่อจะนำปลาร้าหรือว่าปลาแดกเนี่ยมาทำเป็นพาสเจอร์ไรซ์เพื่อจะมาเป็นปลาแดกแบบทุกคนกินได้
ค่ะ
เพราะว่าปลาแดกเมื่อก่อนใช่ไหมบ้านเราเนี่ยตามประมงทีต้องไปเขี่ยหนอนนะ
ค่ะ ใช่
อ่า
อันนี้เราคัดอย่างดี
โอ้ยหนอนไหลหนอนไหลตกใจไม่กิน
<laughs> คัดอย่างดีเลยค่ะ
ฉะนั้นอ่าใช่เพราะว่าเราก็เลยคัดว่าเอามาทำปลาแดกนี้ของเรานี่คือได้รับการันตีหรือว่ารับรองความปลอดภัย และเป็นคนออกเขาเรียกออกอะไรล่ะออกอนุญาต
ใช
ให้เป็นปลาแดก
่
OTOP
เป็นสินค้า OTOP ค่ะเป็นสินค้า OTOP
สินค้า OTOP ของม.อุบลราชธานีนะซึ่งเป็นศูนย์วิจัยใหญ่ของม.อุบลแล้วก็ผ่านมาเป็นยี่ห้อเดียวเท่านั้นที่เป็นปลาแดกหรือว่าเป็นสินค้า OTOP ของอุบลราชธานีปลาของเราก็คือหนึ่งเราใช้ปลาล้วนๆ
ใช่ค่ะปลาล้วนๆนะคะ
เอาเอาเมียอธิบายหน่อยไม่ได้พูดเอา
เป็นในเรื่องของปลาล้วนๆก็คือปลาปลาที่เราคัดมาอย่างดีค่ะเพราะว่าเราให้คนในหมู่บ้านนะคะก็คือเรากระจายกระจายสร้างรายได้ให้คนในหมู่บ้านด้วยยิ่งช่วงโควิดนะคะเราก็คือเราสร้างรายได้ให้คนในชุมชนก็คือหาปลามาให้เราเราก็คัดสรรปลาก็คือปลาคุณภาพปลาที่มีคุณภาพนะคะตัดหัวตัดหางเอาไส้เอาขี้ทุกอย่างออกหมดเพื่อที่จะได้ให้มาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราปลาแดกแซ่บเฉลิมพลขวดนี้ค่ะ
อืม อืม ปลาแดกบ้าน
รสชาติบ้านๆเป็นแบบพื้นๆอีสานดั้งเดิมเลยค่ะเดิมพื้นเพอีสานตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องของเราอะค่ะก็คือเป็นสูตรนี้เลย
ๆครับ
ที่หมักหนึ่งปีถ้าไม่ไม่ใช่ปลาปีก็คือมันจะรสชาติผิดเพี้ยนจากสูตรของเราเองค่ะ
อ่า อ่า ใช่ ฉะนั้นคือปลาแดกแซ่บนี่ก็คือเราไม่มีส่วนผสม
ใช่ของเราไม่มีส่วนผสมอ่าปูดองใช่ไหมคะพ่อเนาะปูดองแล้วก็ในเรื่องของ
ปูดอง กะปิ
กะปิรวมไปถึงกระเทียมดองด้วยค่ะใช่ไม่มีเลยเราเป็นเนื้อปลาล้วนๆเนื้อปลาแท้ๆของเราเลยค่ะ
กระเทียมดอง เราไม่มีฮะ คุณภาพกลิ่นไอของความอร่อยที่เป็นรสชาติของปลาแดกก็คือว่าเรามีส่วนพิเศษเราได้เปรียบคือเราสามารถการันตีได้เลยว่าโรงงานของเราเราไม่ได้ใช้อุตสาหกรรมใหญ่
ใช
เราทำแบบเขาเรียกว่ายังไงเลย
่ ครัวเรือนค่ะอุตสาหกรรมครัวเรือน
อุตสาหกรรมครัวเรือนเราจะต้มต้มหม้อต้มนี่เป็นสิบสิบหม้อ
ค่ะ
ในฟืนหรือว่าในถ่านที่เราต้มเราจะใช้ไม้กฤษณาเพื่อจะทำให้รสชาติของปลานี่มันเข้ากับฟืน
เปิดขวดมาก็หอม <laughs> หอมค่ะไม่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 
หรือว่า ใช่มันจะหอม ปลาปลาแดกแซ่บนี่สามารถเปิดเปิดแล้วก็สูดดมได้เลยรับรองไม่สลบ อ่ามีบางยี่ห้อนะอาจจะมีกลิ่นเหม็นมากแต่อันนี้รับรองได้ฮะ
การตลาดของเรานะคะก็คือในส่วนของการตลาดของเราก็คือในจังหวัดอุบลของเรานะคะคือเรามีวางจำหน่ายอยู่ที่ห้างใหญ่ก็คือห้างยงสงวนเป็นห้างท้องถิ่นเนื่องจากว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าของคนอุบลแท้จริงนะคะก็คือเราก็ไปคุยกับเฮียปู่อะค่ะก็คือขออนุญาตนำสินค้าของเราเพราะว่าของเราเป็นของจังหวัดอุบลเองก็คือเฮียปู่นี่คือจะสนับสนุนสินค้าของคนอุบลก็คือของเราก็คือไปติดต่อแล้วเราก็ได้นำเข้าที่ยงสงวนค่ะ
อ่า
ที่ห้างใหญ่แล้วก็ตามร้านค้าทั่วไปในจังหวัดอุบลก็ก็มีวางขายและอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งส่วนนะคะก็คือในส่วนของห้างทวีกิจค่ะห้างทวีกิจทุกสาขาประมาณสองร้อยกว่าสาขาค่ะที่เรานำเข้านะคะตอนนี้ก็คือเป็นยอดขายที่ส่งต่อให้ส่งออกให้เขาตลอดค่ะคือมียอด
ก็ขายดีแหละนะเพราะว่า ทวีกิจ ภาคพื้นอีสาน
ค่ะ
อีสานใต้โซนอีสานใต้ฮะ ตอนนี้ทวีกิจกำลังขยายขยายตัวคือเมื่อก่อนจะมีแค่บุรีรัมย์ บางท่านอาจจะไม่รู้ทวีกิจแต่เดี๋ยวนี้ทวีกิจก็ยิ่งใหญ่เท่ากับ มินิมาร์ทหรือว่าซูเปอร์ทั่วๆไป
ใช่
เริ่มจากอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ก็ไปถึงสระแก้วแล้วก็สารคามร้อยเอ็ดบางส่วนนะโคราชด้วยครับใช่
โคราชสระแก้วใช่ค่ะ ค่ะ
อ่านี่คือเราต้องการมากคือว่าปลาแดกแซบเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงชุมชน หนึ่ง หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านหรือหนึ่งอำเภอสมมติอำเภอวารินชำราบ มีอยู่สิบห้าตำบลหนึ่งร้อยเก้าสิบสองหมู่บ้าน เราไม่สามารถที่กระจายได้ฮะ
อืม
เพราะว่ารถหน่วยเราก็เป็นตัวเรายังขยายตัวไม่เพียงพอเท่าที่จะส่งได้
ค่ะ
เราก็อยากให้พี่น้องแต่ละตำบลนะใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย ขายไม่ได้คืนรับคืน
ค่ะ
ครับ
ฝากขาย
การันตีนะฮะ ติดต่อที่เบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ อ่า
หกหกศูนย์ เจ็ดเก้าหกห้า ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง หกหกศูนย์ เจ็ดเก้าหกห้า ค่ะ
ถ้าขายไม่ได้ยินดีรับคืน
ค่ะ
คืนเงินให้
ใช
ครับ
่
นางปฏิมาพรมาลาคำฝ่ายการตลาดประชาสัมพันธ์ปลาแดกแซ่บเฉลิมพลแซ่บนัวกล่าวเพิ่มเติมว่าปลาที่นำมาทำปลาร้าเราใช้ปลาที่ได้จากการประมงในชุมชนเพราะว่าเราต้องการให้คนในชุมชนเกิดการสร้างรายได้ยิ่งช่วงสถานการณ์โควิดรายได้ของคนในชุมชนก็คือรายได้จากการหาปลาเราก็คัดสรรปลาคุณภาพตัดหัวตัดหางเอาทุกอย่างออกเพื่อที่จะให้ได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ปลาแดกแซ่บเฉลิมพลแซ่บนัวซึ่งจุดเด่นคือรสชาติบ้านๆรสชาติแบบอีสานดั้งเดิมสมัยปู่ย่าตายาย ในส่วนของการตลาดตอนนี้มีวางจำหน่ายที่ห้างยงสงวนซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าส่งท้องถิ่นร้านค้าทั่วไปในจังหวัดอุบลราชธานีและอีกหนึ่งคือในส่วนของห้างทวีกิจทุกสาขาประมาณสองร้อยกว่าสาขา สำหรับปลาร้าแท้ น้ำปลาร้าแซ่บตราปลาแดกแซ่บเฉลิมพลแซ่บนัวสูตรโบราณแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลาแดกแซ่บเฉลิมพล ไม่ใส่น้ำกระเทียมดอง ไม่ใส่กะปิ ไม่ใส่ปู สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจปลาแดกแซ่บเฉลิมพลมรคำ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ห้า คุณแดง ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ เก้า ศูนย์ เก้า หก สอง คุณวิว ศูนย์ แปด สาม หก หก สอง เก้า หก สาม เก้า
นะครับพุ่น
กินโรยเยอะๆค่ะ
น่าโรยเลยโอ้โฮ
อื ม